พสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 ค่ะ ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์ทรงสิรินายธัญวัฒน์ชาญพินิจนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยกิจกรรมในช่วงเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 7:30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อราษฎรชาวจังหวัดมหาสารคามในด้านต่างๆจากนั้นพระสุทธิธรรมโสพลเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามฝ่ายธรรมยุทธ์นำคณะพระสงฆ์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และออกรับบิณฑบาตจากข้าราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาที่มารอร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลกันอย่างพร้อมเพรียงโดยประชาชนส่วนใหญ่ต่างสวมใส่ผ้าไทยสีฟ้าพร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย